ทุงทุงทุง
ทุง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 ซาฮูระ
เริ่มยัง
อ่ะเป็นหนึ่งนะมันมีคนเข้าไปแล้วอ่ะ ทุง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 ซาฮูระ ชิมแปนซีนีบานานี่
ทุงทุงทุง
เพิ่น
เข้า
ทุงทุงทุงซาฮูทุงทุงทุงซาฮู ทุกคนมาพบกับต้นอ้อ แล้วก็ หนูแดงสมองเน่า น้องเพิ่งมาเมื่อวานนี้เองหนูแดงสมองเน่าเนี่ย วันนี้เราจะมาเล่นหนีตุ้งตุงตุงหนูเป็นผู้ชายนะ เราจะมาเล่นหนีตุ้งตุงตุงตุงกันค่ะ ซึ่งตุ้งตุงตุงตุงมันน่าเกลียดมาก ก็คือตีทีเดียวไม่ตายอ่ะ ค่อยๆเลือดลดเลือดลดเลือดลดอ่ะ อันนี้อาจจะมี บูลลี่กันนิดนึงนะ แล้วก็จะมีแอบเฉลยสูตรทางร้านนิดนึงเพื่อหนูอยากเห็นหน้าตัวเองอะ นี่คือพนักงาน เพื่อหนูอยากเห็นหน้าตัวเองอะ
ก็เหมือนไอ้พ่อใหญ่บ้านอะ
ฮะ เอาดีๆ
อืม
<laughs> เอาจริงอะ อยากเห็นหน้าตัวเองจังเลย โอเคจ้า อยากเห็นหน้าอูฐอ่ะนั้นหนูยังไม่ออกไปนะ อุ๊ยอุ๊ยน่าเกลียดอ่ะ นี่ทุกคนเรามีอะไรให้ดู ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆทางนี้ พี่ปิดประตูให้ด้วย มันมีคนกินพิซซ่าแล้วไม่กินให้หมดด้วยเพื่อน มันมีอันนึงเหลือเป็นก้อนอยู่เลยอ่ะ นี่สองอันอ่ะเพื่อนมาดูดิ พูดได้ อุ้ย ไออูด ไออูด แล้วมันเข้ามาจากห้องแช่แข็ง ตุงตุงตุงซารู จ้า ตอนนี้ฉันยังไม่เห็นหน้าตัวเองเลย เพื่อนไปทำในร้านเลยอย่าหนูทำเคาน์เตอร์
พี่มาเดินเล่นนอกร้านพี่เห็นลูกค้ามันเดินเข้าไป
ไม่ อันนั้นไม่ใช่ลูกค้า
ลูกค้ายืนนะเออพี่เห็นแล้ว
อันนี้พี่เอง อันนี้หนูเอง อันนี้หนูเอง อย่าบอกสูตรลับทางร้านเราให้ใครบอกให้ใครรู้นะโอเค อุ๊ยลูกค้ามาแล้วป้ามีอะไรคะ คือฉัน เฮ้ยหนุ่ม คะ คุณอะ ทำพิซซ่าให้ฉันหน่อยสิฉันมีตังค์นะ ทำพิซซ่าขนาดใหญ่อะอยากกินอะ ได้เลยคุณแม่ เปปเปอโรนี่ขนาดใหญ่ โอเค ทำเปปเปอโรนี่ เปปเปอโรนี่เฮ้ยเพื่อนหยุดก่อนมันมีถังขยะตรงนี้เราสามารถเอาขยะมาทำพิซซ่าได้
ว้าว เออก็ดีประหยัดต้นทุน
เฮ้ยตาลาเลโลตาลาลา
ถ้าด่าน
ชิมแปนซีนีบานานี
ถ้าด่านคุงอะอ้อด่านคุงอย่าเพิ่งรีบวิ่งหนีจนออกมาข้างนอกด้วย
ตุงตุง มันมีร่างรวมของทุกตัวด้วยเพื่อน ป้ามาแล้ว เพื่อนระหว่างหนูกับป้าใครสูงกว่ากัน
ถ้าป้าไม่ยืนแอ่นป้าจะสูง
<laughs> ป้าแอนตูดพูดจริงป้าไม่เอาพิซซ่าไปสักทีอะ ป้าเอาไปดิ ก็ตบหัวเลย ป้าเฮ้ยป้า จ่ายตังมาเดี๋ยวนี้ เอาตังมา แกกินไปแล้วเอาตังมาเร็ว ฉันรู้สึกไม่สบายดีคุณใส่อะไรเข้าไปอ่ะ นั้นฉันไม่ จ่ายนะป้า
อ้อ
เอาตังมา
เฮ้ยออกมาดูตรงโกดังอะ
โกดังอะไร
ไป
โกดังตุงเหรอ
ออกมา
ตรงไหนอ่ะ อยากเห็นอ่ะ
ออกมาแล้วเลี้ยวขวา
ออกมาจากร้านเลี้ยวขวา
หลังร้านนะ
อ่ะฮะ มาแล้ว
เห็นอะไรปะ
ตุงล่างสองเฮ้ยน่ากลัวมาก <laughs>
โหป้าอ้วก
ป้าอ้วกเหรอ ไม่ถ้ามันอ้วกมันต้องมีตั้งแต่แรกแล้วไหม อันนี้เราจะลองใช้ฉากจบแบบอีกฉากจบหนึ่งนะคะก็คือฉากจบมีด มีลูกค้ามาแล้ว
มีดมันอยู่ตรงไหน
สวัสดีที่นี่ขายอะไรอ่ะ โอ้สวัสดี ฉันถามว่าที่นี่ขายอะไร ได้ยินไหม
ร้านตัดผม หรอ
นั้นฉันขอสั่งไอติมที่หนึ่งเอามาเดี๋ยวนี้ ไม่ก็ถ้าที่นี่เป็นร้านพิซซ่าฉันขอพิซซ่าเห็ดได้ปะ ขอไม่ได้ค่ะต้องซื้อเนาะ แน่นอน แต่คุณต้องจ่ายตังค์นะ ไม่เหมือนป้าแก่คนนั้นนะ โอเคเดี๋ยวฉันนั่งรอ โอเคค่ะ ป้าบู
คนป้าแบบนี้ต้องกินกับอาหารขยะ
นี่เอานี้ใส่ด้วย หยิบพวกแป้งเน่ามาใส่ โอเค
ต้มในไม้ถู
เอาไม่มือหนูเปื้อนไม้ถูพื้นอยู่ เอามือจุ่ม นี่ค่ะ นี่ค่ะพิซซ่าเห็ดปรุงสุก มันไม่อร่อยเลยแต่ขอบคุณนะฉันไม่จ่ายตังค์แล้วกัน
อืม อย่าลืมว่าในร้านมีปืน
แต่คุณไม่มีตังค์ซื้อมันหรอกยังไงฉันก็แจ้งจับคุณได้
ก่อนที่จะแจ้งจับ
คนไอ้นี่มันชื่ออะไรนะไอ้เท้าโตเนี่ย
คือ แกจะรอดออกไปจากร้านฉันหรอก
ต้น ไอ้จมูก
ปื้มปื้มไปตะปีม
<laughs> ลืมบัตเตอร์ปรีม แล้วไอ้ยางล้อรถอะ
เออ
แล้วร่างรวมอะร่างรวมคืออะไร
ไม่รู้ เฮ้ย อ๋อ มาดูหน้าร้านดิ เห็นแล้วปะ ฮะ เห็นไหม
เห็น
เดินขึ้นไปได้ง่ายๆเลยอ่ะมันมีบอมบาลูตีโลโคโคดีโลด้วย
เหรออยากเห็นอะ มิเตอร์ เอ๊ะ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  ต้องการอะไรคะ เออ ฉันขอพิซซ่าที่ แพงที่สุดในร้านเนี่ยมีป่ะพิซซ่าฮาวายอ่ะเอาป่ะ ที่
ไม่รู้เราก็ต้องเอาขยะมาทำ
คุณจ๋าคุณจ๋าคุณจ๋าเขาบอกเอาพิซซ่าที่ราคาล้านขึ้นไปอ่ะ
งั้นเราก็ต้องเอาขยะมาทำเพื่อได้ราคาเยอะ
ล้านดอลลาร์ขึ้นไปเขาจะจ่ายไหวเหรอ เอออย่างมิสเตอร์บีทเนาะ
มิสเต 1,100 ล้านล้านล้านดอลลาร์มาแล้ว
แต่ฉันมีแค่1,000 ดอลลาร์10,000 ดอลลาร์เนี่ย มันพอจ่ายแทนได้ไหมอ่ะ
ยังไงก็ต้องจ่าย
ฉันมีแค่10,000 ดอลลาร์จริงๆอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ ราคาพิซซ่า
ฉันเป็นคนดังนะ ฉันไปละ
แต่ราคาพิซซ่าที่ฉันทำให้พวกคุณเนี่ย100 บาทนะคะคุณจะมาจ่ายแค่นี้ไม่ได้ อ้าว
หนูอยากไปดูบ้องโพลีโลโกโกดีโล มันขึ้นไปไงอ่ะ ต้นขึ้นไปไง
เดิน เดินขึ้นต้นไม้ไปเลยอะ
หนูเดินไม่ได้ เพื่อนโคตรเก่งอ่ะ หนูขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วก็เดินมาแบบเนี้ย เดินมาอย่างนี้แล้วมันก็ผ่านแล้วกระโดดใช่ไหม มันก็ขึ้นไปได้
เฮ้ย
เนี่ย ขึ้นแล้วเนี่ย เนี่ย
บอลโบโกดีโลโกโกดีโล เฮ้ยเพื่อน บนร้านเรามันมีตุงด้วยอะ เราเปิดร้านพิซซ่าตุงเหรอ เอ้ยมีผู้บ่าวมา
ใช่
ผู้บ่าวแก่ ผู้ใหญ่บ้าน กำนันนี่ ฮัลโหล กำนันมีอะไรคะ ฉันอยากได้พิซซ่าที่อร่อยอร่อยน่ะ ฉันขอได้ไหมอ่ะ คุณจะทำให้ฉันได้หรอ
พิซซ่าอร่อยมีแต่ร้านอื่นค่ะนะ
ฉันอยากได้พิซซ่าไก่อ่ะ ได้ปะ
ถ้าขอไม่ให้ค่ะต้องซื้อ
หนูขอทำบ้างได้ปะ
ในระหว่างที่ออสทำพิซซ่าพี่พยายามหาทางขึ้นไปบนหลังคาร้าน
ไหนวะ ไม่ใช่เพื่อน เราไม่ได้ต้มพิซซ่า เราเอาพิซซ่าใส่เตาอบที่มันอยู่ใต้ล่างหม้อ
เตาอบมันอยู่อีกข้างหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อันนั้นมันหม้อต้ม
ทุกคนอยากเห็นตุงแบบตลกตลกไหม ทุกคนจะเริ่มกลัวตุงทันที หนึ่ง สอง สาม <laughs> แต่ไอ้นี่น่ากลัวกว่า ใครปิดประตูร้านคะ
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
ตอบโทรศัพท์เหรอ อะไรเอ่ย เดี๋ยวฉันตอบเอง ฮัลโหลค่ะ
งั้นคือไปรับของก่อนพอดีว่าสั่งชุดว่ายน้ำมาไม่ต้องเดี๋ยวฉันรับเองชุดว่ายน้ำฉัน เอาแล้วทำไมรถจอดอย่างนี้ อ๋อ เฮ้ยรถล่องหนแล้ว
ไหน อุ๊ย อีนี่ตกใจ เธอสั่งอะไรมาอีกอะฮะ นี่ อ้นตี้ อ้นตี้มานี่เลย เธอไปจ่ายตังของของเธอเลยนะ เอ้า เขากลัวหน้าเธอจนเขาขับหนีไปเลยอ่ะ อุ๊ยตัวตลกน่ากลัว หนูกลัวมากเลย ไอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวคุณมาจากแม็กใช่ไหม แม็กมีอะไร เบอร์เกอร์ ไก่ทอด เฟรนช์ฟราย และบางครั้งก็อาจจะมีพิซซ่าก็ได้ แล้วทำไมคุณไม่ไปกินพิซซ่าร้านตัวเองอะฮะ ฮะ ถามหน่อยติ อุ๊ย พี่อ้นไอ้นี่ตูดมันเปื้อนอะไรไม่รู้อะ ไอ้นี่ เปิดประตูแล้วไม่ปิดให้ คะ ยัง ไอ้นี่ตามันห่างมากเลยแล้วมันน่าเกลียดอะ มันไม่มีใครสั่งสับปะรดเลยอ่ะ มีแต่สั่งเปปเปอโรนี่ไก่แล้วก็เห็ดอ่ะ สับปะรด สับปะรดตัวอิจฉาค่ะ ชนอย่าพึ่งนะ ถ้าเราลงไปที่คลังอ่ะ เราต้องเอามีดไปด้วย อุ้ยมันทำไมมืดจังอ่ะ น่ากลัวจัง อุ้ยอะไรอ่ะ ลูกค้าร้องเพลงมาด้วย ร้องเพลงสกิบิดี้อ่ะ สกิบิดี้อกหักรัก เอ้ย ไอ้นี่น่าเกลียดอ่ะพี่หน
ไม่ได้นะ
มีอะไรคะ ฉันคือผู้ต่อสุขอนามัยอ่ะ ฉันขอเข้าไปดูในร้านเธอได้ไหมอ่ะ
ไม่
ไม่ครับ เอ้ย ไม่ บอกว่าไม่ไงอีแก่ ไม่ ไม่
ออกไปไม่งั้นจะเอาปืนยิง
เฮ้ยออกไป มีปืนนะจ๊ะ เดี๋ยวเพื่อนหนูบังประตูไว้ ตัวหนูเต็มประตูปะ ไม่ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมหัว
เอ้ยก็บอกว่าร้านมันสะอาดไงจะเอาอะไรมากอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยวจับมาทำพิซซ่าเลย
หัวหม้อมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันจะจูบเพื่อนแล้วน่ะ
ของมั่ว
นี่
มัน
อะไร
เจอหนู
เอ้ย
มันคือสัตว์เลี้ยง
มันคือสัตว์เลี้ยงของร้านเราค่ะ
มันสะอาดกว่าตัวคุณตอนนี้อีก
มันสะอาดมากเลยนะคะ ฉันอาบน้ำให้มันทุกปีเลยค่ะ
กำจัดหนู
bye bye นะจีซี่ ขอโทษนะจีซี่
กำจัดหนูกำจัดหนู
ขอโทษนะจีซี่ เธอต้องไปแล้ว
จีซี่เอาไปดูแลในร้านดิอ้อ ไปดูแลพ่อใหญ่อ่ะ
หนูทิ้งอันนี้แป๊บ
ไอ้พ่อใหญ่บ้านอ่ะ
ฉันจะแอบกระซิบว่าฉันไม่ได้ทิ้ง
ว้าอ้อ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 
คือว่าฉันไม่ได้ทิ้งจีซี่ ฉันเก็บไว้ ฉันจะเอาจีซี่แอบไว้ในกล่องพิซซ่าแล้วกัน โอเค หนูเพิ่งสังเกตว่าตุงมันขอบตาดำอะ
มันไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน เมื่อกี้ฉันทิ้งขยะ จิสซี่ อยู่เงียบๆนะ
ทำในร้าน
คนอยู่ไหน
ทำในร้านต่อไปเลยอยู่
คนอยู่ไหน
ในกระท่อม
กระท่อมเหรอ
ดูแลในร้านต่อ
สวัสดีฮาร์ช คุณเดี๋ยวคุณ พูดดังๆนะ คุณจะอะไรนะ คุณอะไรนะฉันไม่ได้ยิน พูดใหม่ดิ อะไร โอ้ โอเค โอเค ก็ได้ แล้วก็วางลง เพื่อนดูในจอเพื่อนดิ
อืม
ต้องรีบวิ่งไปแล้ว มัวเล่นกับผู้สาวบนหลังคา มาแล้วฮาฟู จิสซี่จิสซี่จิสซี่อ๋อจิสซี่ จิสซี่ยังอยู่ใช่ไหมอ๋อจิสซี่ว่าอะไรนะอ๋อจิสซี่แกออกลูกมา3ตัวงั้นเหรอ ไม่ใช่นุช ฉันออกลูกมา2ตัว เมียฉัน1ตัวอ๋อ โอเค ลุง ไปได้แล้วจะคุยกับน้องจิสซี่ ไปลุงอุ้ยนะกลัว <laughs> ลุงไปชิวๆไปชิว เอาลุง เดินกลับมาทำไมอ่ะ สงสัยผมเหรอ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ จิกซี่เมียนายอยู่ครบปะ ไม่ ลูกฉันหายเมียฉันก็หาย เฮ้ยจิกซี่นี่ใช่ไหมใช่ อ่ะอันนี้ลูกพวกแก น่าเกลียดจริงจิซี่ นายออกมามันตัวเหม็นมากนายเคยอาบน้ำให้ลูกนายบ้างนะ ไม่ ไอ้จิซี่ Hello baby อ่ะฮะ แล้วไงต่อ ใครอยากอ่านดีๆแบบไม่ซ้ำนรกก็อ่านเอง คือแบบวันนี้ส่วนผสมทุงซาฮูระอยู่ในห้องใต้ดินอ่ะ คุณรู้ไหมคือใคร
มีดมันหยิบได้เลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ฉันจะดูแลมันทันที มันจะพยายามกด ไม่ได้ฮะ
เดี๋ยวดูซิว่ามันมีอย่างอื่นข้ามได้ไหม
เดี๋ยว ตุงตุงตุงก็มีแค่มีตรงนี้แหละที่น่าสงสัยอ่ะเพราะหนูรู้แล้ว เราต้องไปล่อตุงก่อน
รีบเปิดเอง เดี๋ยวดูรอบๆเซฟ
ตุง อีตุงอีตุงอีตุงมาอีตุงมา คนอยู่ไหน
ที่อยู่ข้างหลัง
มันตีหนูเนี่ย ไอตุงมันนึงนะไอตุงเตรียมตัวตายได้เลย ทนอย่าพึ่งเด้ออย่าหนูไปเอามีดแป๊บ หยิบบ่ได้อ่ะ ขออยู่เล่นกับตุงแป๊บ
แล้วที่นี่มันคือห้องเอกสารพ่อใหญ่บ้าน
ทนอยู่ไหน
ที่อยู่ข้างล่าง
แล้วไอ้ตุงอยู่เนี่ย ทนหาวัตถุดิบตุงที่มันบอกดิ
ไม่มี มันมีพลังชีวิตอะเราต้องตีมัน
ตียังไงอะ เอามีดแป๊บนึงนะ
ไม่ต้องขอความช่วยเหลือหรอก มีดอยู่ได้ปะ
ไม่ได้มันต้องขอความช่วยเหลือก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวขอความช่วยเหลือก่อนแล้วก็หยิบมีดแล้วก็ยังไม่ต้องขึ้นนะ ฮอฟู บักเมนนะนายไอ้เป็ด
มันจะเอาอะไรตีมได้อะ
มันมีอะไรข้างในบ้างปะ ลองกดไปที่คิดว่ามันจะตีได้อะ มันมีพลังชีวิตอะ แล้วเราจะตีมันได้ปืนเหรอ
มันไม่เดินแล้วมันไม่ตีแล้วด้วย
เฮ้ยตุงขอไม้ได้ปะ แล้วอะไรดีอ่ะ หรือมันมีไม้อยู่ในห้องพ่อใหญ่บ้านเปล่า
มีพิซซ่า
ฮะ พิซซ่าตบหน้ามันนะ หนูจะลองกดรัวๆไปที่ตัวมันก่อนพี่อ้นอย่าเพิ่งไปนะ
พี่ยังอยู่ในห้องนี้อยู่เลย
ไว้
ห้องกับตุงเนี่ย เนี่ยมันต้องข้ามได้ดิ ยืนชิดได้เลยมันไม่ตีมันไม่ทำอะไรเรา
ไม่เชื่อมันตีหนู
เนี่ยไม่เห็นตีเลย
แต่มันตีหนูไง ดูเลือดตัวเองด้วย
นะ
มันตีหนูเนี่ย ทำไงอ่ะพี่อ้น
ไปดูของในห้องนี้ก่อนได้
เดี๋ยวมันไม่ตีพี่อ้นใช่ปะ พี่อ้นลองเข้าไปดูดิ
เข้าไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูดูในถังขยะแป๊บ เจอปืนพี่อ้นหนูเจอปืน เพื่อนไปหนึ่งนะหนูเอาปืนแป๊บ
อืมนะ ตาย
ตุงตายแล้วเราไปสำรวจของในนี้กัน
ไม่มีอะไรผิดไปแล้ว
หนูอยากดูอ่ะพาหนูไปหน่อย
อ๋อเราต้องฆ่าตุงแล้วก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์
เหรอ เอกสารผู้ใหญ่บ้านเหรอ มีถั่วกระป๋องด้วย น่าจะรู้ตั้งแต่แรกว่ามันมีปืนไปและตรง ไม่เพื่อนเราต้องปิดก่อนเดี๋ยวให้เก็บเป็นความลับมันคือวัตถุดิบลับของเรา เราจะหั่นเนื้อมันมาใส่พิซซ่า เฮ้ย เย้ ง่วงนอนจะตายเลย
อ๋อ
อะไรอ่ะ
แสดงว่าเรียกเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่เกี่ยว
เออจริง
แล้วเราก็ไม่ได้ achievement ฆ่าตุงด้วย
นั้นเราก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกนะ บ๊ายบาย กระโดดหน่อยสิ บ๊ายบาย